เลียนล่ะพี่น้องเลียนมึงหยังล่ะเฮ้ยเลียนมึง เฮ้ยเลียน โอ้ย พี่น้อง กำลังงามครับเห็ดขอน ฟ้าดว่าเตเลียนโอ้ย
มันบ่ทันหลายเนาะ
แม่นกำลัง เสียบเลยครับพุ่น
กำลังเป็นปิ่ง
โอ้ ยพุ่น
ตอนนั้นที่สิบ่ทันเอาดอก
เฮ้ย โอ้
นี่มันกำลังขึ้นเป็นปิ่ง
แม่นตัวนี้ย่างก่อนพี่น้อง
นี่จุ เอาได้ปนละเด้อบาทเนี่ย
โอ้
โอ้ยสวยงามมากเลยจ้ะ
ยหลังเขียวงามครับ
อยู่ในหมู่เดียวเลยนี่
เมียน ครับพี่น้อง
ว้า ว งามเลยจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ มื้อนี้กะพาพี่น้องเขาโคเขาปลาหาเฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะ แต่กะบ่ได้เดินทางไกลเด้อค่ะเลาะป่า
เมียน เลาะบ้านครับ
น้องบัวตากแดด <laughs> ค่ะสิตกใสก็รอลุ้นรอชมกันค่ะว่าเฮาสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะลองมาเลาะเบิ่งบ่ได้มาดนล่ะค่ะ ไป
ครับสวัสดีครับ
ตามลุ้นตามชมกันค่ะ
เมียนครับ
แต่ว่าดอกแหลกแหกมันเฮากะ
เห็ดพึ่งขาดกยูงครับดอกแรก
เสื้อไผ่อยู่
เมียน เขามาเลยจะเลยครับพี่น้อง
มัน
เดินทางไกลบ่ได้ครับเฮ็ดทาง
แม่นจ้ะ
บ่คุ้มครับค่าน้ำมันครับให้ค่ากินค่าอยากค่าเดินทาง
โอ้ย
ซัมมาปีครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ งบน้อยค่อยไป
ทำไม มาเลาะบ้านเฮา
<laughs> เดี๋ยวสิบ่โมงเดือน
สิได้เฮ็ดไปพอแกล้งบ่แม่น
<laughs> ไป
ไปครับพี่น้อง หลุดเมืองเฮ็ดบ้านเฮาบ่ได้เข้าป่าบ้านเฮามา หลายมือหลายเว้น
เกือบเดือน
แม่น ไปหลุดนับกันว่าสิมีเฮ็ดหยัง ได้พอแกล้งก็ดีล่ะครับพี่น้องเฮ็ดก็หายากฝนก็บ่ตก ไปครับ
ไปบ้านเฮากับหมู่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
งั้น บ้านฉันก็จะเอานะ
ใช่เหรอ ดึงได้เลย ดึงบ่ได้โอ้ดึงได้
ได้อยู่
เห็ดพึ่งต่อ
เห็ดปวกกระเทาเห็ดเผือกต้องกับบ้านเอ้าพี่น้องมื้อนี้
มาเบิ่ง
<laughs> เห็ดไข่ขาวครับ
งามเลย
นี่บ่
มีอยู่โพ่นพุ่น
ไปครับพี่น้อง
อุ้ยยางไก่ก็ได้
โอ้มื้อนี้บรรยากาศโอ้ มืดๆครึมๆจังได๋ดอก
เป็นสิตกมันให้ได้เก็บเห็ดปวกก็ว่า
แม่นอู้ยดอกใหญ่จักดอกดอกนึงนะ ไปครับ
ประเทศแค่ขาวงามเลยค่ะ
แม่น
เป็นสอบดินแห้งๆเสียเนาะเห็ดไข่ขาว
แม่นเปียกเพิ่นบ่ค่อยออก
จ้ะ นี่จุ่มนึง
โอ้ โห นี่เงาใหม่เลย
มาถ้าพี่บัดนี้
ไปครับออมโพ่นไปพุ่นละ คุณครับ ตูม
โอเคขาว เอาได้ปนละเด้อบาทเนี่ย
เมียน หา6 ดอก4 ดอกได้ปนแล้วครับ อุ
โอ้
ยหลังเขียวงามครับ
ยสวยงามมากเลยจ้ะ โอ้สุดยอดเลย พี่
คูครับ
กำลังขึ้นเลย
กำลังจูม
อยู่ในมือเดียวเลยนี่
เมียน ครับพี่น้อง
ว้า ว งามเลยจ้ะ รุงริ่ง
แต่แข็งอยู่
รุงริ่งจังหน่อย โอ้ย
หลังคาคุเนี่ยครับพี่น้อง
ของกิน
เพิ่งต้องครับ เห็ดร่วมครับมือนี้สารพัดเห็ด โอ้เห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง
ดอกใหญ่มาก
โอ้ยมือ แห้งๆครับ
ต่างถือหรืออยู่ อ้าวไหน
มาเห็ดไข่แล้วครับพี่น้องมือนี้ สิมันเห็ดหยังเนี่ยเห็ดไข่
ลักๆก็เห็ดไข่นะคะ
เห็ดไข่ขาว แมน
ไข่ขาวไข่เขียวเนาะ ไป
ไปครับ
ต่อ
ลุ่นปั้นหวยออก <laughs> แต่ซื้อเลขยังบ่ถึงเนาะครับเขาปลาคือกันครับ บ่ฮู้ว่าเขาปลาสิหมานบ่
เห็ดไข่
มามึง เอามือเหือนได้บ่นี่
ก็สิได้ตัว
โอ้ย
<laughs> ขาเขาถือกิน
ปิ่งปน เห็ดก็เหลือน้อยขึ้นทุกวันครับพี่น้อง
ก็ยังวะ ฝนก็อยากตก
<laughs> จักสิหาหยัง แต่ละมื้อ
ไปไกลหลายก็
คันบ่มีเห็ดจักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
แบบ หน่อไม้หน่อมีที่สุดแล้ว
<laughs>
เห็ดไข่เขียวจ้า
ไปเรื่อยๆครับ แต่หลุดขายโอ่งขายเต่าเพิ่นก็ยังแล่นมืดมือเนาะ เพื่อที่ได้แต่ละหน่วย <laughs> เอาคือกันย่างมืดมือ
เ
ที่ได้แต่ละดอก <laughs> พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาอยากป่านับกันครับ
เฮ้ยมาเด้อมาเมื่อย
เพิ่นบ่ให้เฮากลับเงินซื่อๆดอกนะมา
ไหน หาทางไปกัน
เห็ดไข่
เดินยาก
เพิ่นก็หักเข้าคือเก่านั่นแหละนี่ครับพี่น้องไข่เขียว
ลมไม่ทาละ
ไปพี่
นี่อีก
นี่ครับเห็ดผึ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวาน ไปจ่อย
เฮ็ดบ้านเฮาก็ซ้ำนี่ก็เท้า ผู้ใดมันไปผู้นั้นละได้ ไข่คือเก่าครับ โอ้ยดอก
สำคัญเข้ามา โอ้ย
เลี้ยงสามเลยเด้แต่ว่าอยู่ห่างกันเนี่ยอยู่ นี่ครับดอกใหญ่ๆ ขาไล่ครับ มาดอกเดียว บ่มีหมูเนาะ เลียนล่ะพี่น้องเลียนมึงหยังล่ะเฮ้ยเลียนมึง เฮ้ยเลียน โอ้ย พี่น้อง
โอ้ยกำลังงาม
กำลังงามครับเห็ดขอน ฟ้าดว่าเตเลียนหยัง โอ้ยพี่น้อง ปาดจ้ะ โอ้ย
มันบ่ทันหลายเนาะ
แม่นกำลัง เสียบเลยครับพุ่น
กำลังเป็นปี
โอ้ยพุ่น
ตอนนั้นที่จะบ่ทันเอาดอก
เฮ้ย โอ้
นี่มันกำลังสูงเป็นปี
แม่นตัวนี้ย่างก่อนพี่น้อง
ย่าง
รอก่อนรอก่อนโอ้ยว่าแต่เรียนหยัง
เราก็ว่าไปลุยเลยจ้ะ
เก็บเลยครับ
โอ้ยกำลังแกงเลยพี่น้อง
เนียน จงไว้
พอดีเลยไปแกง
จงไว้ให้บาดก็นี่บ่ได้ครับ
เซโนใหม่
เนียน
กำลังอ่อนๆเลย
หลายอย่าไปเอาเด้อ เอาแต่โต
กำลังเสียบ
เอาได้แล้ว เสร็จหน้ากล้องก่อนพี่น้อง กล้องถึงใหญ่แมงมุม
โอ้โห
ใหญ่แมงมุมหลาย
อ่อนแห้ง กำลังเสียบเลยรุ่นนี้ หอมเนาะ มันหอม
บ่
เห็ดขอนขาวหรือว่าเห็ดขอนเหลือมเด้อจ้ะตัวนี้ ขอนธรรมชาติ ฝนตกคอยฝนเนาะ ฝนเลยออกหน่อย
ปกตินี่เต็มขอน
แม่นจ้ะ
ปกติออกเรื่อยๆแล้วไหม
ถ้าเบิ่ง อุ้ย อยู่ทางใต้พุ่นเถอะ
นะ บ่เห็นแล้วบัง เอาถึงๆก่อนมีหยัง
เดี๋ยวก่อน
ข้างล่างบ่เห็นเลย
บ่เห็นแล้ว ขอแกงเลยเนาะ โอ้โห
แกงแต่เห็ดรวมพอดีแหละ
พอดี
เห็ดไข่นำ
ไปแกงเปอะใส่หน่อไม้ แม่น ก็ต้องเสียบ
บ่ได้เฮ็ดกินให้พี่น้องมึงพอเถื่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันลบไปเหือนกะยากค่ะ
แม่น ยากหลายอย่าง
เห็ดก็บ่ได้ล้างเด้ ช่วงเห็ดปวกนี่ก็ต้องลุกเดิกตื่นเช้าเนาะ
แม่น เอามาถิ่มให้แม่เห็ดแม่อันนี้ล้างทาครับ
แม่ล้างทาก็ไป แต่ว่าเห็ดปวกไฟนี่เฮ็ดเอง แต่บ่ได้มีโอกาสถ่าย กับเพื่อนไปก็ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะ โอ้ย แต่ว่าขอนนี่ออกดีเนาะ
แม่น
ขอนอื่นก็บ่ค่อยเห็นออกซ้ำปานใด
แล่นจะตกใจ
เห็นขาวๆเนาะ ว่าแต่สิเต็มเอเลยคือของขาว
มาไกลๆ มันมาไกลๆ พัดสิว่า เห็ดเบื่อ พัดสิว่า
มันก็บ่เต็มซะละติ แต่ส่ำนี้ก็ดีแล้วแหละ
แม่น
ดีกว่าบ่ได้อิหยังเลย
ไป พอครับ เป็นไง
โอ้ย งานหมอปีนสองอัน โอ้โอ้
สิหมดงวดโทรศัพท์ก็เลยบุบบุบบับบับ
แม่นบ่
อีกสองงวดครับพี่น้อง
สาม
สามนะ
โทรศัพท์ห่างงวดยังบ่ทันหมดนี่
ไป พอครับ ไข่ครับ โอ้ย คือเหลือหน่อยเถอะ บ่ได้ เห็ดขอนครับ
งามเนาะ ขึ้นหน่อยค่ะ
ขึ้นในต้อ
ต้อหยังต้อ
ใช่ครับ กลับงานแล้วเด้อพี่น้องไป หมานอยู่ครับ อวยกลับแล้วครับ นี่เห็ดของเฮา หมานอยู่พี่น้อง พี่เห็ดของเฮา เห็ดไข่ เห็ดขอน ตำมาปีเห็ดครับพี่น้องมื้อนี้ ได้เห็ดงามอยู่
จ้ะ
ไปเฮือนละละบัดนี้
อวย อวย
อวยแล้ว
มองขึ้นก่อน
ไป
โอ้ย
ไป เหลือ เดี๋ยวแวะเข้าอีกหม่องหนึ่งก็กลับแล้วครับ
เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดของเฮากลับมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วค่ะ กะหมานอยู่ค่ะ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะ สำหรับเห็ดบ้านเฮามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ